การเปลี่ยนแผนกบขนะคะ พอเราเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันกบขเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราไปเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ เลือกแผนการลงทุน พอเลื่อนลงมาด้านล่างเขาก็จะมีบอกว่าตอนนี้แผนของเราเนี่ยเป็นแผนไหนบ้าง หลายคนนะคะอาจจะยังสงสัยว่าทำไมมันถึงมีสองแผนขึ้นมาล่ะ ในเมื่อเราเลือกเปลี่ยนแผนไปแล้ว อย่างของหนูเนี่ยก็จะเป็นแผนสมดุลตามอายุแบบเกษียณอายุ เจ็ดสิบ เนาะ แต่ว่ามันก็จะขึ้นเป็นผสมหุ้นทวี หกสิบห้า ถ้าใครยังสงสัยในเรื่องของแผนสมดุลหรือว่ารายละเอียดแผนต่างๆเนี่ยสามารถไปดูในคลิปที่หนูได้ทำไว้ได้เลยนะคะ ขออธิบายในส่วนของแผนหลักตรงนี้ก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเงินกบขเนี่ยค่ะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือส่วนที่เปลี่ยนแผนได้กับส่วนที่เปลี่ยนแผนไม่ได้ ในกรอบสีแดงเนี่ยคือส่วนที่เปลี่ยนแผนไม่ได้ มันมาจากเงินชดเชย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากภาครัฐนะที่เขาจ่ายให้เรา แล้วก็จะเป็นในส่วนของเงินประเดิม ตรงนี้เนี่ยจะมีเฉพาะสมาชิกกบขที่บรรจุก่อน ยี่สิบเจ็ด มีนา สองห้าสี่ศูนย์ ก็จะมีในส่วนของเงินประเดิมด้วย แต่ถ้าใครเข้ามาในกบขหลัง ยี่สิบเจ็ด มีนา สี่สิบ เนี่ย ก็จะมีแค่เงินชดเชย สองเปอร์เซ็นต์ เขาจะบังคับเป็นแผนหลัก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนแผนไม่ได้ส่วนถัดไปตรงนี้แผนผสมหุ้นทวี หกสิบห้า ตรงนี้เป็นแผนที่หนูเลือกไว้ แผนสมดุลตามอายุ อี คิว หกสิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาเราดูเราก็จะดูได้ทั้งจำนวนหน่วย มูลค่าต่อหน่วย แล้วก็ยอดเงินรวม ยอดเงินรวมก็คือเอาจำนวนคูณกับมูลค่านั่นเอง แล้วทีนี้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแผน เราก็จะต้องเลือกแผนการลงทุนนะคะ เขาจะมีบอกด้วยว่าเรายังเหลือสิทธิ์ในการเปลี่ยนแผนได้อีกกี่ครั้ง หนึ่ง ปีกบขให้เปลี่ยนแผนได้ สิบสอง ครั้งนะคะ หนูใช้ไปแล้ว สอง ครั้ง ก็ยังเหลือสิทธิ์อีก สิบ ครั้งนั่นเอง เวลาจะเปลี่ยนก็กดเข้าไปเลยแล้วเขาก็จะมีแผนการลงทุนต่างๆให้เราเลือก เราก็สามารถกดเลือกแผนที่เราจะเปลี่ยนได้เลย ถ้าใครยังไม่รู้ข้อมูลว่าแผนนั้นๆเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไง เราก็กดไปดูข้อมูลได้เลย เขาก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้เรา ถ้าใครจะเลือกเปลี่ยนแผนเนาะ ก็กดถัดไป ถ้าใครยังไม่เคยเปลี่ยนแผนเลยนะคะ เขาก็จะให้เราทำตรงนี้แบบประเมินความเสี่ยง ถ้าเราไม่ได้ทำตั้งแต่ตรงนี้เราเลือกกดเปลี่ยนแผนไปก่อนก็ได้ แล้วเขาก็จะขึ้นหน้าให้เราเปลี่ยนแผนนั่นเอง อ่ะ แล้วทีนี้เวลาเราเปลี่ยนแผนเสร็จปุ๊บจะต้องรอไปประมาณ สอง วันทำการนะคะ ถึงจะโชว์ในแอปว่าเราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแผนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนก่อนบ่ายสามโมงครึ่งเราจะได้ราคาณวันนั้นเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนหลังบ่ายสามโมงครึ่งเราก็จะได้ราคาวันถัดไปนั่นเองนะคะ